ยินบอกว่าพี่วอร์นอนกับน้องแซมตลอดเลยเขาอยากถามว่าพี่รู้ได้ยังไง
เอา
เอา
ของมันเสร็จ
ตอนมันเสร็จ
ของมันเสร็จ
ถามนิดนึงนะคะว่าพี่วอร์ได้ไปดู กองที่ถ่าย งานไหมคะ
เฮ้ย
ไม่ มันอาจจะบังเอิญป่ะ ไปเจอกันครับไปเจอไปมันจะมีที่งานหนึ่ง ไปถ่ายที่กองที่ถ่ายที่ครับทำไมก่อนไลฟ์ได้
เกี่ยวก้อย
เกี่ยวก้อยกัน
อันเนี่ย
手痒他说手痒
โถยาก
手痒
โถยาก
好的，这边时间到了。รูปแต่งกับรูปที่ไปแอบถ่ายทำไมไม่เซลฟี่ไปเลย
แค่บังเอิญถ่ายวิวแล้วมีพี่วออยู่ตรงนั้น
ทำเลยท่าไหนเร็ว เคยทำหน้าไม่มีไง